สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน พี่น้องชาวไทยที่ทำงานอยู่ต่างแดนด้วยนะครับที่รับชม ทางช่องแสนเจริญแทรคเตอร์อยู่นะครับ คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปอัปเดตรายการสินค้าทางร้านแสนเจริญแทรคเตอร์ว่ามีรายการสินค้าตัวไหนเข้ามาใหม่มั่งนะครับมีราคาเบาๆแค่ไหนนะครับตัวแรกนะครับเป็น L4018 นะครับ คูโบต้า40แรงนะครับตัวใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับสภาพยางหน้านี่ทางร้านจะเปลี่ยนยางคู่ใหม่ให้1คู่นะครับ ยางล้อหลังนะครับล้อหลังนี่สวยนะครับมาพร้อมอุปกรณ์ใบดันโรตารี่ผานพวนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ 385,000 บาทนะครับ เป็นรถปี 61 นะครับเป็นรถปี 61 สภาพโดยทั่วไปนะครับ สภาพโดยทั่วไปตรงนี้มีอยู่นะครับฝาครอบตรงนี้บอดีทางร้านถอดออกมาล้างนะครับฝาครอบมีอยู่นะครับเบาะนี่มีเบาะขาดอยู่มุมด้านซ้ายนิดนึงนะครับ ชุดกำบังหน้าชุดบังหน้าไม่มีมานะครับไม่มีมานะครับ ชุดบังหน้าไม่มีมา เป็นรถไล่นะครับไม่เคยลงน้ำนะครับเป็นรถไล่ไม่เคยลงน้ำเลยนะครับ ยางสวยนะครับ อุปกรณ์โรตารี่ ผานพวน นะครับ โรตารี่ผานพวน จุดรั่วซึมไม่มีนะครับจุดรั่วซึมไม่มีทั้งสี่ล้อเลยนะครับเพลากลางก็ไม่มีรั่วนะครับรถพร้อมใช้งานเครื่องดี นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง วิ่งให้ดูนะครับ แล้วเราจะลองขับให้ดูว่าสภาพ เป็นยังไง นะครับ 385,000 บาท นะครับสำหรับคันนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองขับให้ดูนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับท่านจะเอารถเก่าของท่านมาตีเปลี่ยนตีเพิ่ม มาคุยกันนะครับยินดีคุยได้ทุกกรณีนะครับ เครื่องดีนะครับสตาร์ทติดง่ายเครื่องไม่มีปัญหานะครับต้องรอเล่ม45วันนะครับสำหรับคันนี้รอเล่ม45วันนะครับ เพราะว่าทางร้านไปปิดกับสยามคูโบต้ามานะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับรถพร้อมใช้งานรอเลี่ยม45วันนะครับ จะเปลี่ยนยางคู่หน้าให้นะครับเปลี่ยนยางคู่หน้าให้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าอยากเพิ่มเติมทำสีให้อีก ก็มาคุยกันนะครับมาคุยกันนะครับ สำหรับคันนี้ นะครับ 385,000 บาทนะครับอุปกรณ์3ชิ้นนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยที่ 0807375199 นะครับสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับรถไถนะครับ จบไปนะครับต่อไปเรามาดู รถอีแตนกันบ้างนะครับอีแตนมีเข้ามาใหม่หลายคันนะครับ มีดำด้วยนะครับมีดำด้วยนะครับมีดำก็เพิ่งเข้ามาใหม่พี่น้องอย่าเพิ่งกดหนีไปไหนนะครับเดี๋ยวมารอดูรถดำกันนะครับว่าราคาแพงแค่ไหนราคาถูกแค่ไหน สนใจเราคุยกันได้นะครับอีแตนคันแรกนะครับอีแตนคันแรกเป็นอีแตนติงจิ๋วหัวติงจิ๋วเป็นเพลาลอยนะครับเป็นเพลาลอย สภาพโดยทั่วไปนี่คือพร้อมใช้งานเป็นคอกไม้นะครับคอกแน่นๆเลยทีเดียวนะครับ โยกทั้งคันเวลาโยกนะครับไม่มีโยกแต่คอกนะครับ สภาพยางนะครับพร้อมใช้นะครับสภาพยางก็อยู่ประมาณ 60% ยางหลังนะครับ เป็นเพลาโตโยต้าเป็ดนะครับ5เกียร์ นะครับเครื่องก็เป็นเครื่อง11แรงนะครับ ET คูโบต้า11แรงนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เพลาลอยด้วยนะครับ ราคาคันนี้นะครับ ราคาคันนี้ขายอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับคันนี้ 55,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับ 55,000 บาท นะครับเดี๋ยวเรามาลองวิ่งดูนะครับ เครื่อง11แรงนะครับเป็นเครื่อง11แรง6เกียร์นะครับ6เกียร์ นะครับ เกียร์เข้าง่ายนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ 55,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ 55,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้เป็นจิ๋วคันนี้นะครับ ถ้าเกิดพี่น้องอยากให้ทางร้านทำสีให้ใหม่ก็มาคุยกันได้นะครับ มาคุยกันได้เลยนะครับเป็นเพลาลอยนะครับเพลาลอยเครื่อง11แรงคันฟรีหน้า4นะครับคอกไม้นะครับสำหรับคันนี้ต่อไปนะครับเป็นคันนี้เป็นอีแตนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับคันนี้เป็นเครื่อง11แรงเพลาท้ายเป็นเพลาโตโยต้าเป็ดนะครับ เป็น6เกียร์เหมือนกันนะครับรถพร้อมใช้งานคอกไม้สวยงามทั้งคันนะครับสีสันสวยงามนะครับราคาอยู่ที่ 72,000 บาทนะครับ 72,000 บาทเครื่องเป็นเครื่อง11แรงนะครับเป็นเครื่อง11แรงนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ คอกไม้นะครับคันซีก็หน้าซีนะครับเดี๋ยวมาดูคันซี ครับคันซีสวยนะครับคันซีสวย นะครับคันซีสวยนะครับ ยางก็สวยนะครับยางสวยยาง700นะครับขอบ15ยางหลังนะครับ สีสันสวยงามนะครับสีสันสวยงาม นะครับ สีสันสวยงามเลยนะครับคันนี้ 72,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ ระบบไฟนี่เอาแบตมาใส่ สว่างเลยนะครับ พี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับสำหรับรถคันนี้เนี่ย 72,000 บาทนะครับ ขอดูคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ รถสวยนะครับรถสวยนะครับรถแทบไม่ค่อยได้ใช้งานเลย นะครับ 72,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ เครื่องดีนะครับเครื่องดี เครื่องไม่มีลูกปืนไม่มีดังเลยนะครับ เบรกเป็นเบรกเพลานะครับสำหรับคันนี้เป็นเบรกเพลา นะครับ เป็นเบรกเพลา คอกไม้ไม่มีโยกนะครับ แน่นแน่นทั้งคันนะครับ 72,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับอยากดูคลิปอยากดูรูปเพิ่มเติมสอบถามมาที่ 0807375199 นะครับสำหรับคันนี้นะครับชอบคันไหน อยากได้คันไหนนะครับโทรมาสอบถามได้ต่อไปนะครับเป็นรถ6ล้อ อีแตนดำนะครับคันนี้เป็นเครื่อง3สูบนะครับเป็นเครื่อง3สูบ เพลาท้ายเป็นเพลาท้ายของ110นะครับเกียร์มีเกียร์กลางด้วยนะครับมีเกียร์กลางนะครับเกียร์กลางแล้วก็ เกียร์กลางแล้วก็ slow ด้วยไอ้ slow ไอ้ dump นะครับติด dump ด้วยนะครับ dump 4 ตันนะครับสำหรับคันนี้ เครื่องดีนะครับรถสตาร์ทติดง่ายไม่ต้องเผาหัวเลยนะครับ dump พร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวเราจะลอง dump ให้ดูนะครับลอง dump ให้ดูลองวิ่งให้ดูรถเข้ารถพร้อมใช้งานเลยนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ 115,000 บาทนะครับคันนี้ พี่น้องไม่อยากได้เครื่องยนต์นะครับสามารถยกเครื่องยนต์ตัวนี้ออกได้เลยเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ย ใช้ระบบสายพานต่อเข้ากับเกียร์นะครับไม่ได้ต่อเข้ากับหัวเกียร์เลยนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับ ดำก็ดำได้เลยไม่มีปัญหา นะครับ นะครับ เป็นคอกเหล็กนะครับเป็นคอกเหล็กนะครับดำ4 ตันคอกเหล็กนะครับ สภาพโดยทั่วไปก็เอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรนะครับเป็นดำนอนนะครับเป็นดำนอนนะครับ จัดซีสวยนะครับจัดซีหน้า5หน้า5นะครับ จัดซีสวยมากหน้า5หน้า6นะครับ พื้นไม่มีผุนะครับพื้นไม่มีผุเลยนะครับ สำหรับดำคันนี้ นะครับพื้นไม่มีผุเลยนะครับ รถสตาร์ทติดง่ายนะครับรถสตาร์ทติดง่าย นะครับพี่น้องอยากให้ทำสีให้นะครับก็มาคุยกันได้นะครับเจ้าของเดิมนี่ต่อขนอ้อยนะครับต่อขนอ้อยนะครับต่อข้อขนอ้อยนะครับ นี่เลยนะครับ ต่อข้อขนอ้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ 115,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ 115,000 บาทพี่น้องไม่เอาเครื่องยนต์ยกเครื่องยนต์ออกเอาเครื่องคูโบต้ามาใส่ นะครับ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งให้ดูนะครับว่าวิ่งดีแค่ไหนนะครับสำหรับคันนี้115,000 บาทนะครับพี่น้องมีรถ4 ล้อมีรถ6 ล้ออยากมาตีเปลี่ยนมาตีเพิ่มเอามาครับมาคุยกันได้นะครับ มาคุยกันได้เลยนะครับ เกียร์น่าจะเป็นเกียร์ล็อกนะครับสำหรับคันนี้ รถพร้อมใช้งานทุกคันนะครับพร้อมใช้งานทุกคันควันไม่มีขาวนะครับเครื่องยนต์ควันไม่มีขาวนะครับเครื่องดีนะครับควันดำ นะครับ ทุกระบบพร้อมใช้งานนะครับ ฝากด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่สนใจนะครับพี่น้องท่านไหนที่อยากได้อีแตนดำมีอีแตนสี่ล้อไม่พอใจอยากได้อีแตนดำเอามาเปลี่ยนกับร้านเราได้นะครับ มาคุยกันมาเพิ่มเติมกันได้นะครับส่วนที่ขาดที่เกินไปนะครับสำหรับรถอีแตนนะครับ ส่วนคันนี้นะครับคันนี้เป็นอีแตนเผื่อดำนะครับเป็นอีแตนเผื่อดำ เพลาท้ายก็เป็น115ครับมีสโลรถจิ๊บทหารนะครับ เกียร์เป็นเกียร์นิสสันคาร์บอนนะครับสำหรับคันนี้เครื่องเป็นเครื่องนิสสันฝาแดงนะครับพี่น้องอยากให้ทางร้านทำสีให้ใหม่ปรับสภาพคอกให้ใหม่มาคุยกันได้นะครับคันนี้ 115,000 บาทเหมือนกันนะครับ <coughs> <coughs> ขอโทษด้วยนะครับสำหรับอีกคันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังปรับสภาพก็เหลือแต่ขั้นตอนทำสีนะครับเหลือแต่ขั้นตอนทำสีก็คือคันนี้เลยอีแตน เพลาลอยคันนี้เลยคันนี้จะใส่เครื่อง ER 1,500 18 แรงนะครับ ทำคอกทำหลังคาให้ใหม่นะครับ ปรับสีสันให้ใหม่ทั้งคันนะครับ ขัดสีไม้ใหม่นะครับ ไม้ตัวไหนที่ผุก็จะเอาออกนะครับ เครื่องตัว11แรงตัวนี้จะยกลงนะครับ จะยกลงเอา เครื่อง ER 1,500 ขึ้นนะครับสำหรับคันนี้ขายอยู่ที่ 95,000 นะครับคันนี้ 95,000 นะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับอีแตนคันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากพี่น้องทุกท่าน ด้วยนะครับ ร้านแสนเจริญมีรถอีแตนให้ท่านเลือกมากมาย นะครับ มีรถเข้าออกทุกวัน นะครับ รถไถมีเข้ามีออกทุกวันเหมือนกันนะครับ รถไถก็มีรถอีแตนก็มีนะครับ อุปกรณ์การเกษตรผานพรวน ก็มีโรตารี่ก็มีนะครับ ที่ร้านแสนเจริญแทรคเตอร์นะครับ ราคาไม่แพง เรามาคุยกันหน้างานได้ มาทดลองขับไม่พอใจไม่ว่าขอให้พี่น้องได้มา เที่ยวมาเยี่ยมชมที่ร้าน ทางร้านก็ดีใจแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ร้านแสนเจริญแทรคเตอร์ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดกระดิ่ง และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือพี่น้องที่ทำงานอยู่ต่างแดน ประเทศไต้หวันก็ดีเกาหลีใต้ก็ดีนะครับสวีเดนก็ดี อิสราเอลก็ดีนะครับ พี่น้องชาวลาวด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงแสนเจริญแทรคเตอร์ ขอบพระคุณ สวัสดีครับ